ขุดขาวๆ เมื่อไหร่จะได้ออกมาได้ฮะขุดเมื่อไหร่จะออกมาได้สักที ได้กับไอ้ขาวกับไอ้ด่างจะออกมาได้ สักที ได้จะออกมาอยู่กับไอ้เขียวไอ้เสือสักทีวะ เมื่อไหร่มันจะออกมาได้สักทีวะ เอาเขียว เอา จะวิ่งทำไมเนี่ยจะวิ่งทำไมเนี่ย เดี๋ยวเอาข้าวก่อน เดี๋ยววันนี้จะทำใหม่ มาเนี่ยข้าวให้ข้าวก่อน ข้าวให้ข้าวก่อน อย่าทำวิธีก่อน อย่าเห่านกหู นี่ อย่าเห่านกหูนกหู ไม่ต้องออกมาไม่ต้องออกมาแม่ใส่นี้ฮะ เอาชามมาให้แล้วคราวนี้ ทำไงนี่ ทำไงนี่ เดี๋ยวมัดก่อน กันดึง เอาเชือกมามัดด้วยนี่ เดี๋ยวเชือกมัดก่อน ไม่มัดอย่างนี้ไม่ได้เรื่องละ ใช่อย่างนี้ นะใช่ไหมขาว มันจะได้ไม่ลากเข้าไปไง เจ็บไม่หวาดไม่ไหว ดีไหมดีไหมขาวดีป่ะ ใช่อย่างนี้ดีป่ะ อ่ะ มา ด่างมั่ง ด่างมั่ง มัดกับมังให้ด่างก่อน นี่ข้าวใส่ก่อน ข้าวใส่ก่อน ให้ถังหนึ่งเลยสองตัวปะเนี่ย หิวไหม หิวไหมด่าง หิวป่ะ หิวข้าวป่ะ ฮะ อ่ะ มัดเชือกก่อน มัดเชือกก่อน ร้อนดิ ข้าวมันร้อนดิ บางทีมา ร้อนไหม ร้อนจังไหม ร้อนจัง ร้อนจัง อ่ะ ข้าวร้อนจัง จะได้ไม่เลอะละสักที ยะ นั่นไง นั่นไง ดูสิ จะจะเลยเนี่ย จะจะเลยไหมเนี่ย นะ ลากฟั่มหมดเลย มึงลากไปก็เก็บข้าวกินนะ พอแล้ว ไม่ให้แล้วแค่เนี้ย ก็บอกว่ามันร้อน มันร้อนไง เฮนะมัดทัน มัดเชือกไว้เลยนี่ ไม่ต้องลากเลย อ่ะ กระดูกติดคอแล้ว เก็บกินเลย อ่ะ ไปแล้ว เก็บกินให้หมดนั่นน่ะ ให้แค่นี้แหละ อ่ะ อย่าดึงนะ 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 ก้างติดคอแล้ว เอา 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 นั่น บอกให้ค่อยๆกิน แม่กระดูกติดคอไหมเนี่ย ไม่น่าให้กินเลยกระดูกเนี่ย กินข้าวเปล่าๆดีมั้ง หมาลนๆอย่างนี้ติดคอตาย อ่ะ พอแล้ว ให้คนอื่นเขากินมั่งแล้ว ไปแล้ว อ่ะ ลากเนี่ย ลากไปไม่ได้แล้ว ต้องทำอย่างนี้ ไม่ทำอย่างนี้ตายเลย ใครจะไปหาอะไรมาใส่ให้ไหวเนี่ย ดูสิ ขนาดอยู่ต่อหน้าเลยลาก เก็บให้หมดเลยนะไอ้ด่าง มันร้อน ก็บอกว่าข้าวมันร้อน มันร้อน ค่อยๆกินสิ อย่า เน่ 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 อย่าดึง แล้วมันร้อนก็ค่อยๆกินสิลูก กินทีละน้อยก็ได้ ไม่ต้องกินเอา กินเอาไง เออ รู้ว่าร้อนก็ต้องกินน้อยๆ ค่อยๆกิน เดี๋ยวมันก็เย็นเองอะ แบบนี้จะไหวเลยเนี่ย ยกคว่ำ ยกคว่ำเนี่ย อย่าดึงถ้วยอีกนะไอ้ด่าง มัดติดไว้แล้ว ถ้าดึงอีกหลุดไปอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะกองขี้ดินให้กินแล้วคันนี้ ลูกชายกับลูกสาวนั่งคอยได้ ลูกชายเขียวดอกคอยนอนคอยเลยลูกชายเขียว นั่งหลับแล้ว นั่งคอยทุกวัน พอแล้วไอ้ด่าง ค่อยๆกินอย่าดึงนะอย่า กินตรงไหนก็เหมือนกันแหละจะลากไปไหนอะ ฮะ ลากให้มันหกเหรอ ลากให้มันหกแบบหอยด่างเนี่ยนะ เก็บกินกับขี้ดินอย่างนั้นน่ะ กองให้กินกับขี้ดินก็น่าเกลียด ผลสุดท้ายมันก็ลากลงดินเหมือนกัน หอยด่างนี่ดึงมีสิทธิ์หลุด ไม่ทันใจข่าวเลยอย่า อ้าว จะยกไปไหนอ่ะ หืม กินให้หมดเลยด่าง ทำหกอ่ะ อ่ะเอาเกียมคาบ ดูสิจะคาบไหมจะลากอีกไหม ลากไปถึงไหน ถ้าลากขาดอีกก็จนปัญญาแล้วนะคราวนี้ ไปละให้คนอื่นเขากินมั่ง